อย่าให้ติดคนอื่นนะ
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มกันหน่อยค่ะ ยิ้มแย้มหน่อยค่ะ
เฮ้ย
จะลงซะละ
เฮ้ย คนนี้ใคร
พี่ธี
ครับ
เดินมาทางนู้นไปแล้ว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  เครื่องบินไหนเครื่องบิน โอ้โห ของนโบ ของนโบสีอะไร สีอะไรอุ้ยเราบอกมาว่าเราบอกมา อ๋อหายาแล้ว
โอ้ย
ต้นหนึ่งทีน้องพีแน่ๆเลยอ่ะ
นี่
แต่น้องอยู่ตรงนู้นนะ
ไปแล้วขึ้นเครื่องแล้ว
ไม่มีทริปไหนที่แบบ smooth
สนุกดี
แต่นี่ก็ถือว่าดีมากๆแล้ว
เป็นไรลูก
ไม่ขึ้นเครื่องบิน ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินนี่รถไฟลูก
รถไฟรถไฟนี่รถไฟลูกไปเร็วขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ
ปูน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 
รถบัสลูกรถบัส
รถบัสแล้วขึ้นรถบัส
เรือปูนปูน
ไปขึ้นรถบัสกันขึ้นรถบัส ไปรถบัสไปรถบัส
นำรถบัสกัน
ไปไหม โอเคไหมคะ เอาคันไหนเอาคันนี้เหรอ
ไปแล้วไปขึ้นรถบัสขึ้นรถบัส
จริง นี่ไงเราขึ้นคันนี้นะคันนี้ดีไหม อ่ะคันนี้ อ่ะคันนี้ ชิงช้าสวรรค์ ไม่เอาเลย อยู่ไหนนะ ไม่เอาเครื่องบิน
เอาลูก
ไม่มี รถไฟโอเค ไปถึงกระถางได้ไหม
ชิกชักชักชิกชิกชักชัก ง่วงนอนง่วงนอน
โอเคเลยพี่นุชเทวาโล พระ
แม่มาปุ้นกับมามี จุ๊บมาเลย มาต่อแถวกัน อ่ะอัญญาไอวาไอวาต่อแถวพี่พี
อ่ะพี่แต่ลุงลงแล้ว
อ่ะกินจุ๊บก่อนเลยลูกปะ เอออ่ะเอาให้หลับตั้งแต่ตรงนี้เลย เออให้มันเคิมๆไปเลย
สับคอเลยสับคอ
อ่ะพี่ป่า
พี่ว่าดูนี่พี่แต่ลุงมีแมวด้วยนะ
ลูกขับกล่อมขับกล่อมเอาไปเลยค่ะ จุ๊บไปเลยค่ะ อร่อยอร่อยเนาะ หนึ่ง
นี่เขาบอกพี่สิลุง happy อยู่แพนด้า
ขอบคุณค่ะ อ่า อ่า อ่า
ขอบคุณค่ะสวยๆเลย เรือแมนโด
<laughs>